Honda Hornet 2.0 คือรถมอเตอร์ไซค์แนว Street Fighter ที่รวมความดุดันและความคล่องตัวไว้ในคันเดียว มาพร้อมกับดีไซน์ที่เฉียบคมไฟหน้าเลดที่โดดเด่น พร้อมไฟ DRL ที่เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ตัวถังถูกออกแบบให้เพรียวลงเบาะนั่ง2ตอนสไตล์สปอร์ต พร้อมแฮนด์บาร์กว้างที่ช่วยให้ควบคุมได้ง่ายในเมือง เครื่องยนต์ขนาด 184 ซีซี 4 จังหวะให้แรงบิดดีในรอบต้นและกลางเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและนอกเมือง ระบบกันสะเทือนหน้าหัวกลับ Upside Down ที่ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงแม้ถนนขรุขระ ดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ ABS เพิ่มความปลอดภัยขณะเบรกในทุกสถานการณ์ เรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลชัดเจนแม้ในเวลากลางวัน น้ำหนักเบาเพียง 142 กิโลกรัม ทำให้ขี่สนุกและคล่องแคล่วอย่างไม่น่าเชื่อ การออกแบบทั้งหมดถูกคิดมาเพื่อคนรักความเร้าใจและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร Honda Hornet 2.0 เปิดราคาประมาณ 98,000 บาท ถ้าคุณชอบสไตล์นี้และอยากชมรีวิวรถเพิ่มเติมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป